สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดี ผู้ติดตามช่องของผมนะครับผมค่ายบังอีนะครับคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมเป็นชุดอุปกรณ์ดักไก่ป่า นะครับเป็นชุดอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับผม สำหรับอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับคุณลูกค้านะก็จะมี2แบบนะครับตอนนี้ก็จะมี2แบบนะครับคือ แบบบ่วงคู่นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแบบบ่วงคู่นะครับคุณลูกค้า นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะมีหลักหนึ่งนะสังเกตง่ายๆก็จะมีหลักหนึ่งจะมี2บ่วง2ข้างนะครับเป็นบ่วงคู่นะครับผม หรืออีกอันหนึ่งเขาเรียกบ่วงผีเสื้อนะบ่วงผีเสื้อนะครับผม นะสังเกตง่ายๆนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่เคยใช้นะครับผมนะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าบ่วงคู่นะครับ ชุด21หลักนะครับตัวนี้ชุดนี้ก็ชุด21หลักนะครับผมถ้าเป็นบ่วงคู่นะครับ42บ่วงนะครับผม นะแล้วก็บ่วงเดียวก็จะมีหลักหนึ่งก็จะมี ข้างเดียวนะครับผมนะฮะ หลักหนึ่งก็จะมีข้างเดียวนะครับผม นะฮะ นี่ก็จะเป็นหลักเดียวนะครับผม เป็นบ่วงเดียวชุด31หลักนะครับผม นะครับ วันนี้เดี๋ยวผม รีวิวทั้งสองเลยนะเดี๋ยวมาดูของหลักเดียวก่อนเลยนะเบสิกก่อนนะครับผม นะดูของ หลักเดียวก่อนนะครับ31หลักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ของจะสวยขนาดไหนนะครับผม นะเป็นของตัวใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ก็จะเป็นชุดหลักเดี่ยวลายพรานนะครับงานพันหลัก เป็นงานลายพรานงานสีนะครับผม นะสวยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ เป็นออกเขียวเขียวดำหน่อยนะครับผมแล้วก็นี้สีน้ำตาลนะ ก็ให้เข้ากับสีที่เราทำเป็นบ่วงนะครับผมก็จะออกสีน้ำตาลหน่อย ครับก็สำหรับสีนี้ก็จะเป็นเขียวดำหน่อยนะครับผมเพราะว่าเอ็นที่เราใช้ก็จะเอ็นเป็นเอ็นสี ดำอ่อนๆนะครับผมนะครับ คือตัวนี้นะครับผมที่ผมจะมาแจ้งวันนี้นะคือที่เรา เปลี่ยนจากสายไนลอนเป็นสาย PE แล้วนะครับผมตัวนี้ เป็นสาย PE ตัวเหนียวนะครับผมรับน้ำหนักได้เยอะนะครับตัวนี้นะเป็นสาย PE นะครับคุณลูกค้า นะเป็นสาย PE แล้วนะครับผมตอนนี้ใครที่ตามหาชุดดักไก่สาย PE ก็จะมีแล้วนะครับที่ร้านนะครับผม นะ โอเคนะครับผมชุดนี้ชุด31บ่วง31หลักนะครับผม มีตัวล็อกพร้อมนะมีตัวล็อกพร้อม นะครับผม ความยาวของหลักของชุดนี้นะอยู่ที่ประมาณ6นิ้ว5ถึง7นิ้วนะฮะแล้วก็ความกว้างของบ่วง แต่ละชุดนะความกว้างของบ่วงนะ ขนาดของวงนะครับผม นะขนาดของวงอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับผม นะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดเดียวนะครับผม นะฮะ มาดูของชุดบ่วง คู่นะครับเป็นบ่วงคู่ เป็นบ่วงคู่ชุดนี้ก็จะเป็นชุด21หลัก42บ่วงนะครับเป็นชุด21หลัก42บ่วง นะครับคุณลูกค้างานพันหลักก็จะเป็นงานลายพรานเหมือนกัน นะงานลายพรานนะครับผม สวยๆนะฮะสวยๆแน่นอนนะฮะ สาย PE เหมือนกันนะห่วงทองเหลือง นะความยาวของหลักก็เท่ากันนะครับผม6นิ้ว5ทั้ง7นิ้วแล้วก็ความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วเหมือนกันนะครับชุดนี้ นะใครที่ตามหาชุดดักไก่ เดี่ยวแล้วก็ผีเสื้อนะก็ติดต่อมาทางร้านผมได้นะครับผม แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนนะใครที่อยู่ ไกลนะก็อยากได้ แบบจ่ายหน้าบ้านนะครับคือได้นะครับผมที่ร้าน ลูกค้ารับของแล้วก็จ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผมไม่ต้องโอนนะครับผม นะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผม นะครับสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะขอลากันตรงนี้นะเดี๋ยวคลิป ใหม่ๆจะลง อัปเดตตลอดนะครับผมนะฝากด้วยนะครับผม นะสวัสดีครับ